I'm a little teapot, short and stout. Here is my handle, here is
Hello everyone, my name is Khanom.
steamed up, hear me shout, just
I study with my mom at my home.
me out.
My favorite subject is reading, writing, drawing, and mathematics. My hobbies are playing basketball, skateboard, and chess. Also, play the piano.
เกมหรือว่าอะไรที่ทำให้เป็นเกมในเขาเรียกว่าเกมที่เป็นเกมพวก educate อะให้ให้ความรู้ทางด้านการศึกษาค่ะ
When the sun comes out and heats up the water, it turns into vapor or steam. Stop is the link learning about line symmetry. Oh, what's this?
เรากำลังจะ adventure กันเกี่ยวกับมัมมี่ใช่ไหมอ่า
Yep.
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยขนมช่วยเล่าเกี่ยวกับมัมมี่ให้คุณแม่ฟังหน่อยลูกคุณแม่อยากรู้จริงๆเลยว่ามัมมี่เนี่ยเขามีอะไรบ้างเออ
Okay. ในพวกมัมมี่
อ๋อแล้วมัมมี่แล้วดูยังไงอะคะมัมมี่เนี่ย
พอเธอเป็นมัมมี่ตัวธรรมดาจะวางไว้เธอมัมมี่คิงเขาจะวางแบบนี้
อ๋อลักษณะการวางมือถ้าเราเจอมัมมี่ใช่ไหมน้องขนมอ่านหนังสืออะไรลูก
อันนี้พวกคัน Dragonology
Dragon
Nology
Knowledge อือฮึเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรคะ
มังกร
อ่าฮะ
แล้วพวกนี้ พวกนี้แล้วแมวแล้วบอยต้อง decorate decorate บ้าน cave ของของบอยไว้
เขาใช้จิวเวลรี่ในการตกแต่ง
อ่าฮะเพื่อให้ girl ชอบ
ให้ female เนี่ยชอบเขา
ชอบ อ่าฮะเธอพอชอบก็ได้อยู่ด้วยกัน That's why a really fun story and funny too. Sometimes.
I'm a little teapot, short and stout. Here is my hand.